สวัสดี Mint Magazine นะครับ ผมสกายครับ กลับมาสู่ประเทศไทยเรียบร้อยครับผม landing เรียบร้อยครับ ก็วันนี้นะครับ เห็นโลโก้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าคืออะไรครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานนะครับ New Dior Capture Totale Le Serum นะครับ วันนี้ที่งานจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไป
สวัสดีค่ะ Mint Magazine อยู่กับพิมพ์นะคะ ที่งานอีเวนต์ Dior Capture Totale Le Serum ค่ะ เซรั่ม firm ผิว ข้างหลังของพิมก็คือเป็น journey ของตัวเซรั่มนี้ค่ะ ก็คือมีการ develop อย่างต่อเนื่องค่ะไปดูกันค่ะ ก็เซรั่มตัวนี้ค่ะ ก็เป็นเซรั่มตัวใหม่ค่ะ ที่เพิ่งเปิดตัวมา ก็เป็น Dior Capture Totale Le Serum ค่ะ
และนี่นะครับคือส่วนผสมของ Dior Capture Totale Le Serum นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเซรั่ม firm ผิวครับเวอร์ชันนี้นะครับมีส่วนผสมของธรรมชาติถึง 98% นะครับมากกว่ารุ่นก่อนเนี่ยถึง 7% รุ่นก่อนมี 91% นะครับก็จะมีส่วนผสมทั้งแบบว่าจากเมล็ดนะครับ Longoza seed จากน้ำที่แบบ extract มานะครับเยอะแยะมากมายครับผมเป็นเซรั่ม firm ผิวที่จะช่วยกระชับผิวเราให้ดียิ่งขึ้นครับ
อันนี้ก็จะเป็นลายทั้งหมดของ Dior Capture Totale นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหลักของงานค่ะ Dior Capture Totale Le Serum เซรั่ม firm ผิวค่ะ พิมพ์ได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันว้าวมาก เนื้อมันมีความ milky แต่มันก็เบาบางซึมเร็วค่ะ ก็คือมีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 98% เลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูเนื้อสัมผัสกันดีกว่าครับว่าเซรั่ม firm ผิวตัวนี้จะ texture เป็นยังไงบ้างครับ นี่ตัวเนื้อสัมผัสเขานะครับก็จะเป็นแบบว่า soft milky นะครับเนื้อสัมผัสเข้มข้นแต่ว่าสามารถซึมลงลึกได้ถึงชั้นผิวนะครับ เริ่มซึมละซึมเร็วมากครับ กลิ่นหอมด้วยครับ
ใครที่มีปัญหาผิวหรือกังวลเรื่องริ้วรอย แล้วผิวหน้าไม่กระชับ ก็อย่าลืมมาลองกันนะคะ Dior Capture Totale Le Serum ค่ะ เซรั่ม firm ผิว
สำหรับเซรั่ม firm ผิวตัวนี้นะครับ Dior Capture Totale Le Serum นะครับ ใครอยากเห็นผลที่ชัดเจนผิวกระชับขึ้นแบบผมนะครับ อย่าลืมลองไปหาซื้อหาใช้กันนะครับ แล้วมารีวิวกัน เจอกัน